สวัสดีค่ะคุณแม่มาพบกับหมอหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ วิตามินบำรุงไข่ค่ะ คุณแม่ท่านไหนถ้ามองหาวิตามินบำรุงไข่นะคะ ห้ามพลาดวิดีโอนี้ค่ะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยนะคะ ใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหน่อยชื่อแพทย์หญิงทันตะวันจอมขวัญใจนะคะ เป็นเจ้าของเพจ Drnoithefamily นะคะ ซึ่งหมอหน่อยจะให้ความรู้ตั้งแต่ช่วงก่อนท้อง ช่วงท้อง แล้วก็ช่วงตั้งครรภ์แล้วก็เทคนิคการเลี้ยงลูกด้วย คุณแม่ท่านไหนถ้าเป็นคุณแม่อยู่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ก่อนด้วยนะคะ วันนี้หมอหน่อยจะมาพูดเรื่องที่คุณแม่ให้ความสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องของการบำรุงไข่ค่ะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านคงรู้แล้วนะคะ ว่าไข่ของเราเป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย แล้วก็มีผลมาก ๆ ต่อการมีลูกของเรา ยิ่งเราบำรุงไข่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ คุณภาพของลูกของเรายิ่งดีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นหมอหน่อยอยากให้คุณแม่กลับมาโฟกัส แล้วก็สนใจในการบำรุงไข่นะคะ เพราะว่านอกจากที่เราได้บำรุงไข่แล้ว เรายังได้บำรุงร่างกาย แล้วก็บำรุงเซลล์ในร่างกายของเราด้วย แล้วเราจะมองหาวิตามินอะไรในการบำรุงไข่บ้าง จริง ๆ แล้วในปัจจุบันนะมีวิตามินมากมายเลยที่ช่วยบำรุงไข่ของเราได้นะคะ วันนี้หมอหน่อยจะสรุปออกมาเป็น สิบ วิตามินเด็ด ๆ ให้คุณแม่นะ ให้คุณแม่ไปมองหาในวิตามินบำรุงของตัวเองค่ะ อันแรกเลยก็คือ โค คิว เท็น อันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ ตัว โค คิว เท็น นะคะ เขาเพิ่มพลังงานให้ไมโตคอนเดรียนะ โค คิว เท็น มีผลมากๆเลยในการเพิ่มคุณภาพให้ไข่ และมีงานวิจัยหลายงานวิจัยรับรองนะคะว่า โค คิว เท็น เนี่ยเพิ่มโอกาสนะคะทำให้ไข่มีคุณภาพมากขึ้น เพิ่มโอกาสสำเร็จในการทำเด็กหลอดแก้วพวก ไอ วี เอฟ หรือว่า อิกซี่ นะ ดังนั้นคุณแม่ท่านไหนอยากบำรุงไข่มองหา โค คิว เท็น ก่อนเลยนะคะ ปริมาณ โค คิว เท็น ที่แนะนำนะคะ แนะนำที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะ ก็จะทำให้ไข่ของแม่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือโฟเลตค่ะ โฟเลตเนี่ยทุกคนคงเคยได้ยินใช่ไหมคะว่ามันป้องกันความผิดปกติของทารกตั้งแต่แรกคลอดเลย แต่ว่าโฟเลตเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการสร้างเซลล์นะคะ ดังนั้นโฟเลตจะมีความสำคัญมากๆเลยในการสร้างโครโมโซมหรือการสร้างเซลล์ต่างๆของไข่นะ มีการศึกษาพบว่าคุณแม่ท่านไหนถ้าทานโฟเลตเป็นประจำนะคะ จะเพิ่มโอกาสมีลูกมากกว่าไม่ทานถึงสองเท่าเลยนะคะ หมอหน่อยแนะนำให้คุณแม่มองหาโฟเลตในวิตามินบำรุงของตัวเองประมาณ สี่ร้อยถึงแปดร้อย ไมโครกรัมต่อวันนะอันที่สามนะคะก็คือวิตามินดีค่ะ หลายคนรู้จักวิตามินดีใช่ไหมคะ วิตามินดีเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากๆเลยในร่างกายของเรานะ วิตามินดีมีประโยชน์มากๆค่ะ เขาทั้งช่วยดูแลกระดูก เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา และที่สำคัญวิตามินดีนะคะ เขาเป็นกึ่งๆฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยคล้ายคลึงกับสเตียรอยด์มากเลย ดังนั้นวิตามินดีจึงช่วย support การทำงานของฮอร์โมนเพศของคุณแม่นะ ยิ่งวิตามินดีดีเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเพิ่มโอกาสมีลูกได้มากขึ้นเท่านั้นนะ มีการศึกษาพบว่าคนที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีวิตามินดีต่ำนะคะ ดังนั้นคุณแม่กลับไปมองหาวิตามินดีในอาหารเสริมของตัวเองนะ หรือถ้าไม่แน่ใจไปเจาะระดับวิตามินดีของตัวเองได้ค่ะ ถ้าต่ำนะคะ ยิ่งต้องรีบเสริมเข้าไป เพื่อให้วิตามินดีกลับเข้าสู่ระดับที่ปกติค่ะวิตามินที่สี่นะคะก็คือ zinc ค่ะ zinc จริงๆเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆในร่างกายของคนเรานะคะ เพราะว่าร่างกายของเราต้องใช้ zinc อยู่ตลอดเวลานะคะ แน่นอนว่าเวลาที่เราบำรุงไข่นะ ไข่ของเราก็ต้องใช้ zinc เช่นกันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้คุณแม่มองหา zinc ในวิตามินของตัวเองด้วยนะคะ อาจจะทานประมาณ สิบเอ็ด มิลลิกรัมก็เพียงพอต่อความต้องการของคุณแม่ในแต่ละวันค่ะอันดับที่ห้านะคะก็คือ พี คิว คิว ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก พี คิว คิว นะคะ พี คิว คิว ตอนนี้เข้ามามีบทบาทมากๆเลยในการบำรุงไข่นะ เพราะว่าเขาสามารถเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียได้ ยิ่งเขาทำงานร่วมกับ โค คิว เท็น นะคะ ยิ่งจะทำให้ไมโตคอนเดรียของเซลล์ไข่ของคุณแม่เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็การทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่ท่านไหนอยากรู้เรื่องราวของ พี พี คิว หมอหน่อยจะมีวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ให้คุณแม่เช่นกันนะ หมอหน่อยแนะนำให้คุณแม่มองหา พี คิว คิว นะประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มปริมาณไมโตคอนเดรียในเซลล์ไข่ให้คุณแม่ได้และที่สำคัญเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยค่ะอันดับที่หกนะคะก็คือกลุ่มโอเมก้าสามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อี พี เอ หรือว่า ดี เอช เอ นะคะ มีความสำคัญมากๆเลยในการบำรุงไข่ค่ะ อี พี เอ นะคะจะช่วยลดการอักเสบของเซลล์ไข่นะ และ ดี เอช เอ นะคะก็มีความสำคัญในการสร้างเซลล์ต่างๆนะ ดังนั้นคุณแม่ควรมองหาโอเมก้าสามนะคะในการบำรุงไข่ และสามารถบำรุงได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วเขามีประโยชน์ในการบำรุงผนังมดลูกด้วย หมอหน่อยแนะนำให้คุณแม่มองหาโอเมก้าสามนะคะที่มีปริมาณของ อี พี เอ ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แล้วก็ ดี เอช เอ ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันเช่นกันนะคะเจ็ดนะคะก็คืออินโนซิทอลค่ะ คุณแม่ท่านไหนเคยได้ยินวิตามินตัวนี้ไหมคะ อินโนซิทอลเป็นหนึ่งในวิตามิน บี นะคะเขามีความสำคัญมากๆเลยในการทำงานของอินซูลินค่ะ เวลาที่อินซูลินทำงานดีนะคะ ก็จะทำให้การทำงานของฮอร์โมนเพศอื่นๆดีไปด้วยนะ มีการศึกษาพบว่าคุณแม่ที่มีการทำงานของอินซูลินผิดปกติเนี่ยอาจจะทำให้ไข่ตกผิดปกติหรือไม่ตกได้ ซึ่งเราจะพบบ่อยมากๆเลยในคุณแม่ที่เป็น พี ซี โอ เอส นะคะ หรือไข่ตกผิดปกติเรื้อรังนะ แต่ยังไงก็ตามอินโนซิทอลก็เข้ามามีบทบาทมากๆเลยในคนที่อยากมีลูกนะคะ เพราะถ้าระดับอินซูลินทำงานปกติเนี่ยก็จะทำให้ไข่ตกปกตินะคะ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการมีลูกได้ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบว่าอินโนซิทอลเพิ่มโอกาสสำเร็จในคุณแม่ที่ทำ ไอ วี เอฟ หรือว่า อิกซี่ ด้วยนะ ดังนั้นถ้ามองหาอินโนซิทอลในวิตามินของตัวเองได้ก็จะยิ่งดีค่ะอันดับที่แปดนะคะก็คือซีลีเนียมค่ะ ซีลีเนียมเนี่ยหลายคนมองข้ามนะ แต่ซีลีเนียมมีความสำคัญหลายๆด้านกับร่างกายของเรา นอกจากจะช่วยลดอนุมูลอิสระแล้วนะ เขายังเป็น cofactor ในการทำงานในเกือบทุกส่วนของร่างกายของเราเลยค่ะ ดังนั้นคุณแม่ท่านไหนอยากจะมองหาอาหารเสริมนะคะ ซีลีเนียมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องมองหาค่ะอันดับที่เก้านะคะก็คือวิตามิน อี ค่ะ วิตามิน อี จะช่วยทำให้ผนังมดลูกของคุณแม่สร้างได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้เขายังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลย คุณแม่ท่านไหนถ้าอยากบำรุงนะคะ แนะนำให้มองหาวิตามิน อี อีกหนึ่งตัวนะคะ สิบนะคะก็คือธาตุเหล็กค่ะ ธาตุเหล็กมีความสำคัญมากๆเลยต่อร่างกายของเรานะ คุณแม่ท่านไหนธาตุซีดมากๆ อาจจะทำให้มีลูกได้ยากนะคะ แนะนำให้เสริมธาตุเหล็กไปด้วยนะ โดยธาตุเหล็กนะคะจะทำให้เม็ดเลือดแดงของคุณแม่ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็นำส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของคุณแม่ได้ดีนะ และแน่นอนว่าก็จะนำออกซิเจนไปที่รังไข่แล้วก็มดลูกของคุณแม่ได้ดีมากๆเลย ทำให้ไข่ของคุณแม่มีคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มดลูกของคุณแม่ก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ มีการศึกษาพบว่าถ้าคุณแม่บำรุงธาตุเหล็กเสริมนะคะ จะเพิ่มโอกาสมีลูกเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าเลยนะ ดังนั้นแนะนำให้มองหาธาตุเหล็กในอาหารเสริมของคุณแม่ด้วยนะคะ แนะนำให้มองหาที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ มิลลิกรัมนะ ก็จะทำให้คุณแม่มีธาตุเหล็กสะสมเพียงพอนะคะ ตั้งแต่ช่วงก่อนท้อง ช่วงท้องแล้วก็หลังคลอดด้วยค่ะนี่ก็จะเป็น สิบ วิตามินสำคัญนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่มองหาวิตามินในการบำรุงครรภ์นะคะหมอหน่อยแนะนำว่าให้คุณแม่มองหาวิตามินที่เป็นวิตามินรวมที่มีวิตามินจำเป็นที่เพียงพอนะคะ โดยส่วนใหญ่หมอหน่อยจะกินวิตามินเป็นแบบวิตามินรวมตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมโคคิวเทน fish oil เพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้ได้รับปริมาณที่เพียงพอค่ะ ถ้าใครนะคะไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ หรือว่าจะมองหาวิตามินยังไงนะคะ สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Admin หมอหน่อยนะ จะมี Admin ให้คำแนะนำเรื่องวิตามินให้คุณแม่นะ และคุณแม่ก็จะได้ เลือกวิตามินที่เหมาะกับตัวเองได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ประหยัดมากขึ้นค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วมาติดตามหมอหน่อยได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ วันนี้หมอหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ